สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น ซิมมือถือใหม่
ขอต้อนรับกลับมาในช่วงที่ 2 ของ 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้นะครับ อีก 5 วันถึงวันตรุษจีน แต่อีก 7 วันจะถึงวันวาเลนไทน์นึกถึงวันวาเลนไทน์ก็ต้องนึกถึงดอกไม้ ผมจำได้ว่าเมื่อสมัย 20 กว่าปีที่แล้ว เวลานึกถึงดอกไม้ที่ส่งทั่วไทยจริง ๆ ต้อง MissLily MissLily เป็นเพื่อนเราครับเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วจำได้ว่า MissLily เป็นไอดอลเราในการที่จะปรับตัวจากการขายดอกไม้เป็นหน้ากากผ้าอนามัย ซึ่ง หน้ากากอนามัยของ MissLily วันนั้นเรานำเสนอไปแล้ว ผมก็ได้ถามคุณเรวัตต่อไปว่า ดอกไม้ยังทำอยู่หรือเปล่า คุณเรวัตบอกว่าดอกไม้ทิ้งไม่ได้เลย เพราะว่าดอกไม้ทำแล้วมีความสุข ดอกไม้จะสามารถทำให้ผู้รับมีความสุขด้วย ปีนี้วันวาเลนไทน์ MissLily จะทำให้ผู้รับมีความสุขอย่างไร พบกับคุณเรวัตจินดาผลครับ
สำหรับอีกหนึ่งธุรกิจออนไลน์ค่ะที่ต้องบอกเลยว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆในช่วงวาเลนไทน์นั่นก็คือ MissLily นั่นเองค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าถึงแม้ในช่วงที่ผ่านมาทาง MissLily จะหันมาจับธุรกิจทางด้านสุขภาพในการผลิตหน้ากากอนามัยแต่ว่าธุรกิจร้านดอกไม้ออนไลน์ก็ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะวันนี้ค่ะรายการ168ชั่วโมงพาทุกคนมาพูดคุยกับแนวคิดการทำธุรกิจร้านดอกไม้กับ MissLily กันค่ะ
เราเป็น บริษัทส่งดอกไม้ออนไลน์แห่งแรกของเมืองไทย ณ วันนี้ เราก็ยังเป็นบริษัทที่ไม่มีหน้าร้านดอกไม้ ด้วยการที่ส่งตรงจากกรุงเทพถึงทั่วไทยเนี่ยนะครับ ไม่ว่าที่ไหนเราก็ส่งได้ ทำให้คุณภาพดอกไม้เนี่ยมันเหมือนกันทุกๆช่อ ในปีนี้เองเราก็พยายามคัดเลือกสีที่ให้เกิดความโดดเด่นนะครับ ซึ่งวัยรุ่นส่วนใหญ่ปีนี้ ก็มักจะชอบโทนสีเข้มๆหรือสีดำ แต่เพื่อไม่ให้เกิดความรู้สึกโศกเศร้าเนี่ยเราก็มีสีทองตัด แล้วส่วนสีสัญลักษณ์ของความรักเนี่ยนะฮะ ในวันวาเลนไทน์ก็คือสีแดงเข้ม ดอกไม้ของเรานั้นต้องเรียนตรงว่าแหล่งที่มาในช่วงวาเลนไทน์เนี่ยเราจะเน้นให้ทางเอเย่นเราเนี่ยนำเข้ามาจากฮอลแลนด์ช่วงแอฟริกาเส้นศูนย์สูตรมันเส้นศูนย์สูตรมันจะหน้าร้อนเหมือนเราอะแต่เวลาในการอยู่บนภูเขาสูง มันอากาศเย็น มันได้ทั้งแดดได้ทั้ง อากาศเย็น กุหลาบที่ดีเนี่ยนะฮะอย่างเช่นดอกเนี้ยถือว่าดีมากเลย เพราะว่าความสมบูรณ์ของกลีบดอกนะจะแข็งจะต้องมีมากกว่า 40 กลีบ เพราะฉะนั้นกลีบด้านนอกเนี่ยจะต้องมีสีคล้ำมันจะคล้ายเป็นกุหลาบดำ นะฮะแต่ยังคงไว้แดงอยู่ MissLily ยังคงเป็นตัวแทน ของท่านในเรื่องของความรักและความห่วงใย ในทุกๆโอกาสหากท่านต้องการให้เราเป็นตัวแทนส่งดอกไม้ไปให้กับคนที่ท่านรักและห่วงใยได้ ทุกที่ทั่วไทยเราก็พร้อมที่จะ ดูแลแทนท่านครับ
เรารู้สึกว่า MissLily เนี่ยเป็นตัวแทนความรักและความห่วงใยจริงๆ ก็คือว่าการส่งที่ตรงเวลา เวลาที่เราต้องการที่จะให้ผู้ใหญ่หรือ ความส่งต่อความห่วงใยเนี่ยเราก็นึกถึง MissLily เป็นอันดับแรก
ขอบคุณคุณเรวัตจินดาพลนะครับที่กรุณาให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องของดอกไม้โดยเฉพาะดอกไม้วันวาเลนไทน์ปีนี้อย่าลืมนึกถึง MissLily ด้วย พูดถึงดอกไม้บางทีเราจะนึกถึงกาแฟมีคนเคยบอกผมว่าดอกไม้บางทีคู่กับกาแฟผมก็ไม่แน่ใจว่าคู่กันอย่างไรแต่วันนี้ทีมงานผมมีเกร็ดน่าสนใจว่า10 กาแฟที่ แพงที่สุด ในโลก คืออะไรบ้างหลายคนที่เป็นคอกาแฟพลาดไม่ได้เด็ดขาดต้องดูคลิปนี้ และที่สำคัญก็คืออันดับหนึ่งของกาแฟที่แพงที่สุดในโลกอยู่ที่ประเทศไทยด้วยครับ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนชอบดื่มกันมากๆเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือกาแฟนั่นเอง และวันนี้รายการ 168 ชั่วโมงของเราขอรวบรวมเอาอันดับกาแฟที่มีราคาแพงที่สุดในโลกมาฝากกันด้วยค่ะ มาเริ่มกันที่อันดับ 10 ก็คือ Hawaiian Kona Coffee ในราคา 1,100 บาทต่อปอนด์ เป็นเมล็ดกาแฟที่ถูกปลูกในเขตโคนาบนเกาะฮาวาย มีรสชาติเฉพาะตัวติดเปรี้ยวเฝื่อนลิ้นนิดๆค่ะ อันดับที่ 9 Lost Pan Coffee ราคา 1,200 บาทต่อปอนด์ สายพันธุ์กาแฟท้องถิ่นของเมืองเอลซัลวาดอร์ เป็นกาแฟที่มีรสชาติไม่ธรรมดา และยังเคยได้รับรางวัลที่ 2 จากการประกวดรสชาติกาแฟจากทั่วโลกมาแล้วในปี 2006 นั่นเองค่ะ มาที่อันดับ 8 ค่ะ กับ Starbucks Traditional Triple Frappe ในราคา 1,500 บาทต่อแก้ว โดดเด่นเรื่องคุณภาพ ซึ่งกาแฟถ้วยนี้นะคะ ถือเป็นเมนูที่แพงที่สุดของร้าน เพราะว่าชงจากวัตถุดิบชั้นเลิศนั่นเองค่ะ อันดับที่ 7 Fazenda Santa Inês ราคา 1,600 บาทต่อปอนด์ สายพันธุ์กาแฟที่มีอายุมามากกว่า 100 ปี ถูกปลูกมากในเทือกเขาประเทศบราซิล ซึ่งขั้นตอนในการปลูกค่อนข้างพิถีพิถันกันเลยล่ะค่ะ อันดับที่ 6 Jamaican Blue Mountain Coffee ราคา 1,700 บาทต่อปอนด์ เพราะว่ามีชื่อเสียงในเรื่องของรสชาติที่ติดขมแต่สัมผัสนุ่มละมุนนั่นเองค่ะ อันดับที่ 5 Saint Helena Coffee ในราคา 1,500 บาทต่อปอนด์ปัจจุบันถูกปลูกบนเกาะแห่งหนึ่งท่ามกลางมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งห่างจากชายฝั่งมากทำให้ต้องเสียค่าขนส่งสูงนั่นเองค่ะ อันดับที่ 4 โคปี้รูแว็กราคา 5,100 บาทต่อปอนด์ซึ่งหลายคนนะคะอาจคุ้นเคยกับคำว่ากาแฟขี้ชะมดนั่นเอง โดยกรรมวิธีในการเก็บนะคะ คือให้ชะมดกินผลกาแฟเข้าไปก่อนจะขับถ่ายออกมา แล้วแยกเมล็ดกาแฟออกจากกากอาหาร ซึ่งทำให้ได้รสชาติกลมกล่อมและมีกลิ่นหอมนั่นเองค่ะ อันดับที่ 3 ฮาเซนดาเลอเอสเมรัดาราคา 11,000 บาทต่อปอนด์ซึ่งความพิเศษของกาแฟสายพันธุ์นี้นะคะ อยู่ที่รสชาติที่กลมกล่อม และมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว โดดเด่นมาจากการคว้ารางวัลชนะเลิศจากการประกวดกาแฟทั่วโลกมาหลายปีซ้อนกันเลยล่ะค่ะ อันดับที่ 2 ฟินกาแอลอินเจโดคอฟฟี่ราคา 16,000 บาทต่อปอนด์เป็นกาแฟที่ถูกผลิตออกมาจากเมล็ดกาแฟที่มีขนาดเล็กและหายากค่ะ อันดับที่ 1 Black Ivory Coffee หรือกาแฟช้างไทยนั่นเองค่ะ โดยมีราคา 17,000 บาทต่อปอนด์ซึ่งกระบวนการผลิตนะคะ คือการให้ช้างไทย ในมูลนิธิช้างสามเหลี่ยมทองคำจังหวัดเชียงรายกินเมล็ดกาแฟ จากนั้นรอให้ถ่ายออกมา ซึ่งทำให้รสชาติของกาแฟนุ่มนวลไม่มีรสชาติขมนั่นเองค่ะ
รู้จักเรื่องของกาแฟแล้วที่น่าสนใจก็คือในแวดวงบันเทิงของพวกเรานี้ มีคนดังๆ หลายคนที่คุณผู้ชมรู้จักกันดี เขาเปิดธุรกิจเป็นร้านกาแฟบ้างเป็นเบเกอรี่บ้าง มีใครที่น่าสนใจร้านไหนน่าชิมบ้างสักครู่หลังโฆษณาครับ